ตัวแล้ว แล้วพูดกับคุณยายว่าไง
ซื้อลูกชิ้นกับซื้อข้าวค่ะ
นะ ขับรถสีแดงก็เลยตกเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่พักหนึ่ง
หนูได้กลับบ้านปะเนี่ย
ฮะนะ
ร้านค่ะ
แล้วทำไมถึงเอาไปทำกับคุณยายแบบเนี้ย
ทีนี้วันนั้นหนูมา
ไม่ประสงค์จะแจ้ง ความผิดเอาเรื่อง นะเตแน่
ต่อไปอะไรจ๊ะ
นะเออ ผิดไหม
ผิดจ้ะ
เออเจ้าของอย่าผิดด้วยนะ ต้องเรียนผู้สื่อข่าวก็ด้วยนะแล้วก็ตำรวจถือว่าผิดนะท่านผู้ตามหารถสีแดงคนที่ขับรถสีแดงเขาก็
จ้า เราไม่ทำ จ้ะ
โดน โดน
แบกกระโมมาให้ยายคนนี้เลยค่ะวันนั้นรถนุ่มมีน้ำมันค่ะน้ำมันหมดตังค์ไม่มีมาหางานทำค่ะ
อืม
อันนี้ยังทำไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเรียนจะเพิ่งไปครับ
ยังมีนะ
ไม่ทำเลยค่ะ
อ๋อ
เหรอ
ไปฉี่มอเตอร์ไซค์
ไปตั้งไกลแล้ว
อ๋อมีหมายด้วย
ไม่เคยดื้อไม่เคยหลานสอนอะไรทำทุกอย่าง
อืม
เออเออ
อืม
นะ
ผิดยอมรับผิด
เออ
จะไม่ทำตัวแบบนี้
เออจำไว้
อืม
แต่ฟังนะยายทำมาหากินทุกทุกอย่าง
นะอย่าไปทำคนอื่นนะ แต่มีแม่ค้ามา
อืม
ลูกเจริญทุกสิ่งทุกอย่าง
ถามยายเป็นสิบสิบคนเลยนะว่าเธอไปทำเจ็ดร้อยแล้ว
โอ้ เออออกกำลังกายครับ
ก็นี่นะขายของทุกวันเนี่ยค่ะจากเดิมมาเขาสีแดงแล้วก็พอเอาของย่าไปแล้วก็ไปพ่นสีเนี่ยรู้ไหม
อ่า
ยายจะได้ไปมีหลานมารอ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวทำวันเป็นทำประวัติกับ แต่พอจะไปก่อเหตุไปพ่นสีแดง แล้วพอวันนี้พอจับได้
ไม่รู้ เขาไม่รู้ว่าเจ้าของเขาไม่รู้
มาพ่นสีน้ำเงินกลับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าสังคมก็ พอเกิดเหตุวันที่สิบแปดตอนสักบ่ายๆที่หน้าโรงเรียน สุสุพรรณ
สุพรรณภูมิ
สุพรรณภูมิใช่ไหมฮะ
ยายหาภัยให้ทุกอย่างไม่เอาเรื่อง
จ้ะ จ้ะ
นี่ถ้าเอาเรื่องถ้าเจอไปเจอแม่ค้าในโรงเรียนแกจะโดนหนักด้วย
ทำมาหากินอย่างที่ยายสอนนู่น
ใช่เออสองคนถ่ายรูปไปดูพวกแม่ค้าดูหน่อย ถ่ายรูปไว้
ได้ไหม
อ่ะทำทำความผิดถ้ากลับตัวยังดี
เออ
นะ
จ้ะ
วันหลังก็มาซื้อ
นะ
ลูกอยากทำมา
อย่า
อุดหนุน
หากินลูกจะไม่
ไปทำนะ
อืม
ทำนี้
แม่ค้าในโรงเรียนโหดทุกคนนะ
ลูกจะไม่อะไร อดอยากยังไงลูกก็
จำไว้ เออไปขอยายได้
แล้วลูกพ่อยายกินนะ
เออเออ
แล้วลูกหิวข้าวลูกพ่อยาย
ใช่ตั้งแต่มีตา
อันนี้ก่อเหตุมากี่ครั้งแล้วครับ
เพิ่งจะครั้งแรกค่ะ
ฮะ
เพิ่งจะครั้งแรกค่ะกับคุณยาย
แล้วแบงค์กาโม่เอามาจากไหนครับ
อ๋อแบงกะโมซื้อของเล่นเด็กๆค่ะเพราะเด็กมาเล่นกัน
อ่า
อ่ามีค่ายกับตามร้านค่ะ
แล้วทำไมถึงเอาไปทำกับคุณยายแบบเนี้ย
ทีนี้วันนั้นนุมาหางานทำจังหวัดแล้วน้ำมันรถหมดนุไม่มีตังค์ นุก็เลยไม่รู้จะทำไงนุก็เลยแกล้งซื้อข้าวคุณยายค่ะแล้วก็ให้ยายทอนตังค์ให้นุ ค่ะ
ไม่สงสารคุณยายเลยครับ
ลุงซ่านมากเลยค่ะ
ฮะ
นุก็ต้องซ่านคุณยาย
อ่า
แต่นุก็ไม่รู้จะทำไงนุก็ไม่มีน้ำมันรถจะกลับบ้าน
อืมแล้วทำไมไม่ขอเขาดีๆอะครับ
นุก็ไม่นุไม่รู้จักเข้าอ่ะ
อ่า
นุก็ยอมรับว่านุทำไม่ทำไม่ถูก
อ่า
นุผิดนุก็มารับผิดค่ะ ค่ะ
มันจะมีประวัติอย่างอื่นไหมครับเคยถูกจับเคยดำเนินคดีอะไรไหม
ไม่มีค่ะ ไม่เคยค่ะ
แล้วเคยทำที่ไหนมาก่อนไหม
เราเคย ติดติด
นุเคยโดนคดีฉ้อโกง ฉ้อโกงค่ะ
นานยังครับ
นานแล้วค่ะ
กี่ปีแล้วครับ
ประมาณสักปีกว่าได้ละมั้งค่ะ
แล้วโดนจับไหมตอนนั้น
ไม่โดนค่ะหนูโดนจับหนูเขาไปติดแล้วก็ออกมาค่ะเพราะหนูไม่มีตังค์ที่เขาปรับค่ะ ค่ะ
ติดคุกนานไหมครับ
ก็นานค่ะไล่เดือนเหมือนกัน ค่ะ
แล้วออกออกคุกมานานยัง
นานแล้วค่ะแล้วหนูก็มาเป็นลูกจ้างเขาค่ายข้องค่ะทำมาหากินค่ะ
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่อู่ทองค่ะ
อ๋อ
จ้ะ
อ่าแล้วรถนี่ทำไมเอาไปเปลี่ยนสีอ่ะ
ก็รถรถเข้าเข้าธรรมดาแล้วซี่มันเป็นซี่นี้ค่ะ
ฮะ
ห้องเข้าเอาซี่นี้ค่ะ เลยนี่หนูเอามาขี่กันนะหนูเอาซี่แดงพ้นเล่นกันแล้วขี่กันค่ะ
อ่า เราก็บอกเขาตรงๆรถเขาสีนี้วันที่ไปก่อเหตุไปทำเป็นสีแดง
จ้ะแล้วทีนี้ อ่า จ้ะ
อ่าแล้ว
ผิด
ผิดไหม
ผิดจ้ะ
อ่าเจ้าของอย่าผิดด้วยนะ
อย่าไปเอาเรื่องเลย
ความผิดอย่างอื่นนะจะโดน
จ้ะ อย่าไปอะไรก็เลยนู่นเดี๋ยวก็มาเดือดร้อนเข้า
แล้วตอนนั้นกรณีนี้ดำเนินดำเนินการยังไงบ้างครับท่าน
ครับ เมื่อกี้ทางได้เชิญทางคุณยายผู้เสียหายมานะครับว่าเอ่อคนนี้แหละเป็นคนที่ก่อเหตุ นะยอมรับไหม
จ้ะ
นะวันเพ็ญ พงสวัสดิ์
จ้ะ
นะนางสาววันเพ็ญพงสวัสดิ์เป็นคนสุพรรณนี่แหละนะ เอ่อตาม ทะเบียนราษฎร์ก็อยู่ที่เมืองสุพรรณนี่เองนะแต่ไปเจอตัวที่อู่ทองนะ รถคันนี้นะที่ใช้ในการขี่ไปแล้วก็ไปเจอคุณยายนะตัวเองก็มีแบงก์กาโม่ แบงค์ห้าร้อยขยำไปนะนึกมุกก็เห็นคุณยายหน้าทางจะมีอายุ ไม่น่าจะดูรายละเอียดของแบงค์ไปสั่งข้าวใช่ไหม
จ้ะ
สั่งข้าวเขาราคาข้าวลูกชิ้นราคาไม่เท่าไหร่แล้วบอกให้ทอนมาคุณยายก็ซื้อไม่ทันได้คลี่แบงค์แล้วก็
โอเค
ทอนเงินจริงๆกลับไปนะเป็นข่าวตามคลิปที่โลกโซเชียลเห็นแล้วนะครับก็ประชาชนก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้นะถึงจะเป็นคดี ลักทรัพย์เล็กๆน้อยๆไม่ใช่นะโทษนะฮะเป็นการฉ้อโกง นะความผิดต่อส่วนตัวเล็กๆน้อยๆแต่ถึงอย่างไรเนี่ย ผมคงยอมให้ไม่ได้ก็เลยสั่งให้ โรงพักเมืองนะขึ้นอยู่กับโรงพักเมืองกับสืบจังหวัดดำเนินการติดตามให้ได้ นะครับคดีเล็กน้อยแต่เงินของเขาที่เราว่าน้อยสามร้อยอะไรพวกนี้เนี่ยนะอาจจะแพงเมื่อกี้ถามคุณยายนะขายข้าวกล่องให้กับเด็กนักเรียนกล่องละสิบบาท นะได้กำไรวันละสองร้อยโดนเอาไปสามร้อยนี่ก็แทบจะหมด นะลงทุนไปต่อวันหมดนะครับ เราเหตุเกิดวันที่สิบแปดที่หน้าโรงเรียนสุวรรณภูมิ นะฮะวันนี้เราจับได้วันที่ยี่สิบสามก็ถือว่าก็ไม่ ไม่นานนะถือว่าเร็วนะแต่โลกข่าวในโซเชียลอย่างที่ว่านะครับ จะเป็นคดีเล็กแล้วจะให้เลือนหายไปก็คงไม่ได้นะครับวันนี้เราตามตัวได้ไปเอาตัวเข้ามานะก็ยังไม่ได้มีคุณยายไม่ได้แจ้งความ นะคุณยายเมื่อกี้ถามว่าคุณยายจะประสงค์แจ้งความไหมนะคุณยายท่านก็ไม่ได้แจ้งความนะก็ ยอมรับไหมเมื่อกี้ขอโทษคุณยายไป
ใช่
ก็ขอโทษไปนะแต่เรื่องเรื่องความผิดอย่างอื่นนะในเรื่องของการ รถคันที่เกิดเหตุเนี่ยคันนี้ตอนวันเกิดเหตุเป็นสีแดง นะแต่ตอนนี้กลายเป็นสีน้ำเงิน นะครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง อุปกรณ์ส่วนควบ สีนะหรืออะไรต่างๆที่เป็นสาระสำคัญและไม่แจ้งต่อนายทะเบียนเป็นความผิดนะนิตยาเอ่อวันเพ็ญก็เดี๋ยวเจ้าที่ตำรวจถึงต้องทำประวัตินะเดี๋ยวจะตรวจสอบประวัติด้วยนะเคยทำความผิดที่ไหนยังไงนะเราต้องทำไอ้เรื่องนี้เราตำรวจก็คงต้องทำข้อมูลไว้เป็นคนสุพรรณ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
อืมแล้วเคย โดน ผิดเข้าที่ไหนมาก่อนไหม
ไม่มีค่ะ
เหรอ
ค่ะ
อืมนะก็วันนี้มาเอาเอาทั้งได้ทั้งมอเตอร์ไซค์คันนี้นะฮะแล้วก็หมวกกันน็อก ได้ทั้งหมดอ่ะวันเพ็ญเอาใส่ใส่อีกรอบใส่อีกรอบนะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ